ครับ สวัสดีนะครับ มาพบกันนะครับในประจำวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็ประจำวันอังคารที่ 24 สิงหาคมนะครับ ใน ช่วงที่เซ็ตก็โอ้โหร้อนแรงเหลือเกินเนอะนะครับ ขึ้นมา ประมาณ 2 วันนะครับวันจันทร์ 30 จุดนะฮะวันนี้ก็สักประมาณ 10 จุดต่อ เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้ 1,600 กันนะ <laughs> เร็วไวมากนะฮะโอเคก็ มีแบบเม็ดเงินเข้ามาในหุ้นแบบขนาดใหญ่ หลายๆตัวด้วยกันนะครับซึ่ง ตอนนี้วันนี้เราก็ <coughs> จะมาพูดถึงตัวกลุ่มหนึ่งนะที่แบบ หลายท่านก็สงสัยแบบนะฮะหรือว่าสนใจก็แบบกล้าๆกลัวๆว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยมัน จะเป็นยังไงนะครับคือจะซื้อดีไหมซื้อ มาหลายครั้งแล้วก็มันเหมือนแบบยังแบบภาพยังไม่กลับตัวสักทีนึงตอนนี้นะครับแต่ที่แบบเซ็ตปรับตัวขึ้นมาเยอะนะฮะแล้วก็กลุ่มแบงก์ก็มาด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสหรือยังหรือว่าแบบ ท่านที่ซื้อต่ำๆไปแล้วตอนมันปรับตัวลงเก็บไว้ลงทุนระยะกลางยาวเนี่ยนะครับ ภาพยังซื้อถือได้ต่อไหมหรือลงมาเป็นโอกาสในการซื้อเพิ่มไหมอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะ มาพูดถึงในส่วนของตัวกลุ่มแบงก์กันในวันนี้นะครับ ก็สามารถแชร์เก็บไว้ได้นะครับก็ไลค์ผมด้วยนะครับเมนทักทายกันได้ไลค์รัวๆแล้วก็แชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับให้กับเพื่อนใน เฟซของเราหรือในห้องนักลงทุนในกลุ่มต่างๆที่ทุกท่านอยู่นะครับซึ่ง ข้อมูลที่เรานำมาพูดคุยก็เชิญนักวิเคราะห์นะครับที่ ดูแลใน sector ต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันนะฮะซึ่งก็เป็นข้อมูลที่แบบในเชิงลึกนะฮะก็สามารถแชร์เก็บไว้แล้วก็กลับมาเปิดดูทบทวนได้นะครับเพราะว่าข้อมูลปัจจัยพื้นฐานมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไวนักเหมือนแบบ การวิเคราะห์กราฟการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยมันแบบเปลี่ยนแปลงค่อนข้างผันผวนแต่เนี้ยสามารถแชร์เก็บไว้ได้นะครับไว้ทบทวนหรือว่า สร้างความมั่นใจเราว่าเฮ้ยถ้าแบบปรับตัวลงมาอย่างเงี้ยเราเป็นโอกาสในการซื้อไหมอย่างเงี้ยนะครับเราจะกล้าซื้อไหมอย่างเงี้ยนะครับโอเคก็วันนี้นะครับก็จะเชิญพี่เจี๊ยบมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งจากที่ครั้งก่อนก็ MTC นะเราก็พูดถึงมาแล้วว่าแบบกลุ่ม Finance ปรับตัวลงมาก็เป็นโอกาสในการซื้อ MTC ก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาละวันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับมาคุยกันในส่วนของตัวกลุ่มแบงก์บ้างสวัสดีพี่เจี๊ยบครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็โอ้โหมีประเด็นเข้ามานะพี่เจี๊ยบตัววันแบบ วันเมื่อวานเนี้ยวันจันทร์หูกลุ่มแบงก์ปรับตัวขึ้นโดดเด่นมากก็คือ เรื่องมันมี2ประเด็นใช่ไหมพี่ก็คือเรื่องไอ้ตัวลด ตัวการนำส่งเงินกองทุนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ จัดชั้นหนี้อย่างเงี้ยเหมือนแบบผ่อนปลนตัวแบบ ความเข้มงวดลงไหมพี่หรือ detail มันเป็นยังไงพี่ครับผมสำหรับไอ้ตัวมาตรการแบงก์ชาติที่ออกมาครับแล้วทำไมแบงก์ถึงขึ้นแล้วภาพข้างหน้าผลการทำงานเป็นยังไงครับผม
ค่ะ ก็จริงๆก็เรียกว่ามี catalyst นะคะสำหรับกลุ่มแบงก์ก็คือทางแบงก์ชาติเนี่ยออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้มาเพิ่มเติมนะคะ ก็โดยประเด็นแรกก็คือต้องการก็ยอมให้แบงก์ เรียกว่าลดค่า FIDF cost นะคะเดิมเนี่ยมันคือลดจาก 46 basis point มาเหลือ 26 เอ้ย เหลือ 23 basis point นะคะ
ครับผม
ก็คือลดครึ่งหนึ่ง เดิมเนี่ยมันจะครบกำหนด
ครับ
สิ้นปีนี้
อืมอืม
นะคะ แต่อันนี้แบงก์ชาติเนี่ยยืดให้เป็นไปครบกำหนดสิ้นปีหน้า
อืมอืมครับพี่
นะคะเพื่อให้ แบงก์มีต้นทุนที่ถูกลง แล้วก็สามารถ ผ่านต้นทุนที่ถูกลงเนี่ยไปให้กับลูกค้าได้เพื่อช่วยเหลือลูกค้าได้นะคะ
อืมครับผมฮะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ที่แบงก์ชาติเนี่ยต้องการให้แบงก์เนี่ยเรียกว่า encourage ให้แบงก์เนี่ยปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้าในลักษณะที่ยั่งยืนคือเป็น เรียกว่าปรับระยะยาวเลยไม่ใช่เป็นมาตรการช่วยเหลือระยะสั้นพักหนี้3เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องการให้แบบ
อืมครับ
ปรับโครงสร้างหนี้ให้สอดคล้องกับ cash flow ของลูกค้า เพื่อให้
อืมอืม
ลูกค้าเนี่ยสามารถ รอดจากวิกฤตได้ในระยะยาว
อืมครับผมฮะ
นะคะ ซึ่ง พอเขา encourage ตรงนี้เนี่ยทางแบงก์ชาติก็บอกว่าถ้าแบงก์ทำอย่างนี้เนี่ยก็จะผ่อนผันการจัดชั้นหนี้ของลูกหนี้ที่ได้รับที่ทำการปรับโครงสร้างหนี้
อืมอืม
แบบระยะยาว
ครับ
นะคะ ซึ่ง ก็จะผ่อนผันในเรื่องของการจัดชั้นหนี้แล้วก็การตั้งสำรองของลูกค้าของกลุ่มนี้
อืมอืม
ไปจน ปี อีกปี2อีก2ปีอะนะคะ
อืมอืมครับพี่ครับ
ปี23นะคะ 2023นะคะค่ะเดิมเนี้ยเขาก็ผ่อนผันเหมือนกันแต่ว่ามันก็
ครับ เนี่ย อืมอืม
จะจบสิ้นปีนี้
อืมอืมครับ
นะคะ
ฮะ อย่างนั้นก็เหมือนว่ามันก็คืออันหลังเนี่ยเหมือนกับ ตัวลดภาระการตั้งสำรองใช่ไหมพี่ ที่อาจ
ก็
จะน้อยลงไหมพี่ในอนาคต
โดยรวมทั้งสองมาตรการนี้มาตรการแรกก็ลดภาระในเรื่องของตัวต้นทุนทางด้านการเงินมาตรการที่ 2ก็ลดความกดดันในเรื่องของการตั้งสำรองนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพวก
อืม อืมอืม อืมอืมครับ
มาตรการที่2ที่บอกว่าผ่อนผันการจัดชั้นหนี้เนี่ย
อืมอืม
ก็คือแบงก์ก็ต้องยอมสูญเสียในเรื่องของตัว พอปรับระยะยาวให้มันเหมาะสมกับ cash flow ของลูกค้าเนี่ยแบงก์ก็อาจจะต้องมีการยอมลดอัตราดอกเบี้ย
อืมอืมครับ
เลื่อนการชำระหนี้ไประยะยาวมากๆซึ่งอาจจะทำให้ตรงนี้เป็นและสร้างแรงกดดันกับตัว loan yield นะคะ
อืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็เลยออกเรื่อง FIDF cost ที่ให้ยืดออกไปอีก1ปีมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลบวกที่เกิดกับกลุ่มธนาคารเนี่ยในเรื่องของตัวการลดของ FIDF cost เนี่ยจริงๆถ้าเอาเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยมันก็น่าจะเพิ่ม ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของปี 2022 ได้ประมาณ 23 basis point แต่อย่าลืมว่า
อืมอืม
แบงก์คงไม่ได้
ครับ
สามารถรับประโยชน์นี้ได้ทั้งหมดเพราะว่าต้องส่งผ่านไปให้ลูกค้าในเรื่อง ก็เป็นในรูปแบบของการปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาวนะคะ
อืมอืมครับ
ฉะนั้นก็เน็ตๆออกมาก็ที่จริงมันอาจจะขึ้นอยู่กับ แบงก์ว่าปรับมากน้อยขนาดไหนแต่เราคิดว่าที่เราปรับประมาณการของเราเนี่ยขึ้นมาเราคิดว่าเน็ตๆเราก็แบงก์ได้อาจจะได้ประโยชน์สักครึ่งนึง
อืม อืมอืมครับ
นะคะ แล้วก็
อืมโอเค
ที่เหลือก็ส่งผ่านให้ลูกค้าเพราะเดิมเนี่ยประมาณการของเราเนี่ยหรือ
ครับ ครับ อืม
ของ analyst ส่วนใหญ่ก็อาจจะมองว่าปี 2022 เนี่ยตัว NIM จะตกเหวเพราะว่ามีเรื่อง FIDF cost ที่เพิ่มขึ้นมา 23 basis point นะคะคราวนี้มันไม่ตกเหวแล้วก็มีเขายืดให้นะคะ
ครับ อืมอืมครับอ๋อโอเคเหมือนกับว่า คือแบงก์ชาติให้เหมือนแบบ แบงก์เนี่ยไปคุยกับลูกหนี้ให้แบบเหมือนแบบลดภาระอาจจะลดดอกเบี้ยลงแบงก์ชาติก็เลยเหมือนลดดอกเบี้ยที่แบงก์จะนำส่งให้แบงก์ชาติลงประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ก็คือประมาณว่า
อืม
ถ้าสมมติไม่ลดดอกเบี้ยอาจจะยืดเทอมไปยาวมาก
เออเออ
แล้ววิธีการรับรู้รายได้ของแบงก์ก็คือเรียกว่าวิธี accrual basis คือรับรู้ เป็น EIR นะคะ EIR มันก็จะลดลงถ้าสมมติ ถ้าจ่ายดอกเบี้ยแบบเดียวกันวันนี้กับจ่ายดอกเบี้ยเท่านี้ไปอีก10ปีข้างหน้ามันก็คิดเป็น EIR มันก็จะลดลงอย่างเงี้ยนะคะ
อืมลดลงอืมอืมครับผมฮะ
ค่ะ
สรุปก็คือมันจะทำให้ ตัว earning อ่ะพี่เราปรับประมาณการขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในปีหน้าพี่จากสองประเด็นเนี้ยครับพี่แบงค์เอ้ยพี่เจี๊ยบ <laughs> พี่แบงค์เออ
ค่ะ เราปรับประมาณการขึ้นโดยเฉลี่ยของ sector เนี่ยประมาณ 7% นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแบงค์น่าจะได้อานิสงส์จากในเรื่องของตัวอันที่เราปรับ
อืม
7% เนี่ยเราปรับเฉพาะในส่วนที่มองว่าได้ประโยชน์จาก การ ยืด FIDF cost net กับ การ yield ที่จะหายไปจากการที่ต้องช่วยเหลือลูกค้าเป็นนะคะ
อืมอืมอืมครับ
แต่จริงๆอาจจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใส่ให้ก็คือในเรื่องของ
อืม
ตัวการตั้งสำรองเพราะว่าการที่ปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาวเนี่ยก็จะน่าจะต้องช่วยลดภาระในการตั้งสำรองให้กับกลุ่มธนาคารแต่เรายังเห็นว่าตอนนี้มันอาจจะยังมีความเสี่ยงยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องโควิดอยู่เราก็ยังไม่ใส่ให้นะคะเพราะฉะนั้น
อืมอืม อืม อืมอืมครับ
ถ้ามาได้ลดตรงนี้จริงก็ถือว่าเป็น upside อีกช็อตหนึ่งของแบงค์ นะคะ
อืมนะครับผมครับมาถึง
ค่ะ
ในแบงก์แต่ละตัวพี่มันมี ความแตกต่างไหมพี่ว่าอันไหนแบบได้ประโยชน์มากน้อยแตกต่างกันหรือว่าแบบ ไม่แตกต่างกันมากครับพี่เจี๊ยบ
เราคิดว่าอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากจริงๆจะมีจุดที่อาจจะทำให้แตกต่างกันมากก็ขึ้นอยู่กับจำนวน ลูกค้าที่จะต้องเข้ามาปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาวนะคะซึ่ง
อืม อืมอืมครับ
จริงๆเราอาจจะประเมินยากนิดนึงนะคะแต่เราใช้สมมติฐานเดียวกันนะคะ
อืมอืมครับ อืม ครับ
ค่ะ
อย่างนี้แปลว่า ถ้าแบงค์แบบเหมือนแบบแบงค์ไหนมีปัญหาเยอะมันจะดีกว่าใช่ไหมพี่หรือปะอันนี้ผมว่าจะถูกไหมพี่อย่างแบบสมมติ K-Bank อย่างเงี้ยมีSME เยอะอย่างเงี้ยมีปัญหาอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้มากขึ้นหรือเปล่าพี่หรือว่ายังไงครับพี่แบงค์พี่เจี๊ยบ
อาจจะต้องแบ่งเป็น 2ประเด็นก็คือในเรื่องของการ
อืม
ประหยัด cost of fund FIDF cost เนี่ยแล้วเน็ตออกมาว่า
อืม
yield NIM จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
อืม
คนที่มีปัญหาน้อยอย่างแบงก์กรุงเทพเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยมีลูกค้าที่มีปัญหาพอ
อืม
net impact ออกมาก็ควรที่จะมีได้รับประโยชน์มากกว่าแบงก์ที่มีปัญหาเยอะๆที่จะต้องช่วยมีจำนวนลูกค้าที่ต้องช่วยเหลือระยะปรับโครงสร้างที่ระยะยาวเยอะ
อ๋อ อ๋อครับผม
คือประเด็นในเรื่องของ NIM นะคะแต่ว่าประเด็นในเรื่องของการ
อืมอืม
ประหยัด การตั้งสำรองนะคะ
อืมอืมอืมครับ
อันนี้ก็แน่นอนว่าใครที่ช่วยเยอะก็น่าจะได้ประหยัดเยอะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่
อืม อืม
ประเด็นในเรื่องของประหยัดการประหยัดการตั้งสำรองเนี่ย
อืมอืม
เข้าไปใน projection เราให้เป็น upside ไปก่อนอย่างเพราะว่า
อืมโอเค
ตอนนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ยังไม่แน่นอนนะคะค่ะ
ครับผมโอเคเหมือนกับว่าแบ่งเป็นสองแบบคือถ้า
ค่ะ
ไอการลดการส่งเงินเข้ากองทุนเนี่ยถ้าแบงค์ไหนมันแบบนิมมันดีอยู่แล้วมันก็ได้ประโยชน์เพราะว่ามันแบบเหมือนกับว่าไปลดให้ลูกค้าน้อยใช่ไหมพี่แต่ภาระมันลดลงใช่ไหมแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ใช่ ค่ะ
ถ้าตั้งสำรอง อันไหนที่แบบมันมีปัญหาเยอะไอการลดเงินตั้งสำรอง ในอนาคตเนี่ยมันก็จะดีต่อแบงค์ที่แบบมันไม่ค่อยดีตอนนี้ใช่ไหมพี่ประมาณนี้ไหม
ใช่ใช่ก็มันก็ลดภาระให้เขาใน
ครับโอเคนะฮะอันนี้ก็คือ
อนาคต สรุปแล้วก็เป็น win-win ทั้งคู่
อืม
สำหรับแบงค์นะคะ
ครับผม
เรามอง
โอเคครับอันนี้ก็น่าจะเคลียร์ละนะฮะมาถึง
ค่ะ ค่ะ
แนวโน้มใน ผลการทำงานครึ่งหลังมั่งพี่เจี๊ยบเป็นยังไงบ้างพี่ตัวกลุ่มแบงก์อะครับ
ก็เรามองครึ่งปีหลังเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะก็กำไรสุทธิน่าจะ
อืมอืม
ลดลงเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะก็ประเด็นหลักๆเลยก็คือการตั้งสำรองที่เรายังคิดว่าครึ่งปีหลังน่าจะสูงกว่าครึ่งปีแรก
อืมอืมครับ อืมอืมครับ
นะคะ เพื่อรองรับสถานการณ์โควิดอันนี้นะคะ แล้วก็ ประเด็นที่2ก็คือ ในเรื่องของตัวค่ารายได้ค่าธรรมเนียมนะคะซึ่งต้องบอกครึ่งปีแรกให้ดีมากๆเลยเฉพาะไตรมาส 1นะคะเพราะว่าได้รับอานิสงส์จากตัว
อืมอืม ครับ
capital market ที่ดีนะคะครึ่งปีหลังเราคิดว่าน่า มันมีล็อกดาวน์พวก business activity การขายประกันอะไรเงี้ยขาย มันก็จะลำบากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น
อืมครับ
พวก fee income ครึ่งปีหลังมันก็จะด้อยกว่าครึ่งปีแรก
อืมอืมครับ
นะคะ ครึ่งปีหลังปกติก็เป็นฤดูกาลที่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานจะสูงกว่าครึ่งปีแรกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบเนี่ย
อืม
กำไรครึ่งปีหลังเทียบกับครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะน้อยกว่าแต่ถ้าเทียบกำไรครึ่งปีหลังปีนี้เทียบกับกำไรครึ่งปีหลังปีที่แล้วนะคะก็น่าจะดีขึ้น
อืมอืมอืมครับ อืมครับผม
ค่ะ
อ่า มาถึงในส่วนของตัวด้านของ ตัว Topic เราเนี่ยยังเป็นตัวไหนอยู่ครับพี่เจี๊ยบตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยต้องบอกว่า
อืมอืม
เป็นหุ้นที่ underperform set มาค่อนข้างก็เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ valuation เนี่ยก็เทรดที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตถึง2
อืม ครับผม
standard deviation ก็คือก็เกือบทั้งกลุ่มเรียกว่าค่อนข้างจะ under value
อืมอืม
นะคะ
ครับ
ก็ โดยเฉพาะแบงก์ใหญ่นะคะ
อืมครับ
แต่ top pick ที่เราเลือกเราก็ยังคง ยังเนื่องจากว่ามันยังมีสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะคะเราก็ยังเน้น เลือกหุ้นที่ปลอดภัย เอาปลอดภัยไว้ก่อนหมายถึงว่า
อืมอืมครับ
impact จากเรื่องของความไม่แน่นอนให้มันน้อยที่สุดนะคะก็ยังเป็นคงเป็น
อืมอืม
BBL นะคะแต่ถามว่าหุ้นตัวอื่นเรามองว่ายังไงก็เรียกว่าถ้าเป็นแบงก์ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เราก็มองว่า valuation ถูกแล้วก็เข้าซื้อได้
อืมอืมนะครับ
นะคะ แต่ถ้าต้องเลือกก็ขอเลือก BBL นะคะ
อืมอืม โอเคนะฮะอันนี้ก็คือตัวที่เราชอบแต่ว่าถ้าในภาพรวมแบงก์ใหญ่ต่างๆอ่ะมันก็ดูแล้วมูลค่ามัน เริ่มน่าสนใจละไอ้ถามหน่อยพี่แจมไอ้ผลของมาตรการสองอันนี้ของแบงก์ชาติคือมันจะ มีผลในปีหน้าใช่ไหมพี่ไม่ใช่ปีนี้ใช่ไหมยังไม่เริ่มใช่ไหมพี่
ผลมันจะกระทบ หลักๆก็คือจะกระทบผลประกอบการในปี 2022 นะคะเนื่องจากว่าตอนปี
อืมอืม
2022 เนี่ยเดิมเราไม่คาดว่า เขาบอกว่าเขาจบแล้วมาตรการยืดการลด FIDF cost จบแค่สิ้นปี 2021 ก็นะก็เราก็ทำ
อืมอืมครับ
cost of fund ขึ้นคราวนี้พอ
อืมอืม
ในปี 2022 คราวนี้มันเขาบอกไม่ขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับลงมาเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็จะทำให้NIM
ครับ
ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยดีกว่าที่คาดไว้
อืมอืมครับพี่
นะคะ แล้วก็ลดแล้วเรื่องของการตั้งสำรองเนี่ยจริงๆเราก็คาดว่า
อืม
แบงค์เนี่ยน่าจะการตั้งสำรองน่าจะลดลงแหละปี 2022
อืม อืมอืมครับ
เพียงแต่ว่าโอเคมันมีความไม่แน่นอนอยู่บ้างนะคะแต่ว่าเราคิดว่าพอมีมาตรการนี้มันก็
อืมครับ
เราก็มั่นใจมากขึ้นว่าตัวการตั้งสำรองเนี่ยน่าจะลดลงได้ในปี
อืม
2022 แต่จะลดลงมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ต้องดูอีกที
อืม ครับ อืม
แล้วก็จริงๆก็ถ้าดูผลประกอบการตอนนี้เนี่ยเรามองว่า
ครับ
อัตราการเติบโตของกำไรสุทธิเนี่ย ของกลุ่มธนาคารในปีนี้เรามองประมาณ 20-21% เนี่ยนะคะปีหน้าก็พอรวมเรื่องประโยชน์จากเรื่อง FIDF cost อะไรเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องประมาณ 18%
อืมครับผม
นะคะก็ถือว่าก็กำไรก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี
ครับ
แล้วก็บอกว่า 18% ที่เรา forecast สำหรับปี 2022 อย่าลืมว่าเรายังไม่ได้ใส่ upside ที่จะได้จากการ credit cost ที่จะช่วยประหยัด จากมาตรการปรับโครงสร้างระยะยาวนี้เรายังไม่ได้ใส่ให้นะคะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
โอเคนะฮะอันนี้ก็คือเป็น
ไม่ใส่ตรงนี้ให้ valuation ก็ถูกแล้วอ่ะ
เออ ครับฮะ
ค่ะ
โอเคสุดท้าย BBL เราให้ target price เท่าไหร่พี่ ทางปัจจัยพื้นฐานนะครับพี่
ค่ะ165 บาทค่ะ
โอเค165นะฮะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะครับขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบ
ได้ค่ะค่ะ
ครับ ก็นะฮะเราก็เชิญพี่เจี๊ยบมาตอนนี้บ่อยหน่อยนะครับในส่วนของ ตัว MPC เนอะ เราก็พูดไปละอันนี้เราก็มาอัปเดตในส่วนของตัวกลุ่มแบงก์กันนะฮะ เดี๋ยวผมก็ดูแบบดูกราฟหน่อยละกันนะนะครับว่าแบบ ราคาหุ้นที่แบบมันปรับตัว ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสในแบบคือถ้าพูดถึงเนี่ย แนวโน้มผลการดำเนินงานก็ฟื้นตัวใช่ไหมครับมีมาตรการแบงก์ชาติช่วยเหลือ loan growth อะนะครับถ้ามันดีเข้ามาตามภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเร่งให้ earning อ่ะมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ภาพรวมครึ่งหลังอาจจะชะลอจากครึ่งแรกแต่ว่าก็ถือว่าดีเมื่อเทียบกับ ครึ่งหลังของปีที่แล้วนะครับ ตัว ด้านของ ที่เราชอบเนี่ยก่อนละกันนะตัว BBL นะครับตัว BBL นะครับตัว BBL มูลค่าก็ถือว่าถูกนะฮะราคามาลงมาเยอะจริงๆก็ยังซื้อได้แหละนะครับเพราะฉะนั้น ตัว ราคาเป้าหมายเราให้ตั้ง165บาทตอนนี้113บาท <laughs> นะครับก็ถือว่าแบบอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อแล้วกันผมถึงบอกว่าแบงก์อ่อนตัวเป็นโอกาสในการซื้อได้นะครับ อันนี้มันก็แบบปรับตัวขึ้นนะ ก็จะแบบเสียดายว่าแบบบางคนแบบกลัวซื้อไม่ทันกลัวตกรถอย่างเงี้ยอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อแล้วกันนะ เดี๋ยววัดแนวรับไว้ให้นะครับในส่วนของตัวBBL เนี่ยนะครับก็จะมีที่ แถวแถวราคาประมาณ110ลงไปนะครับ ผมว่าเข้าได้110นะฮะ แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ย ก็ตีแนวต้านทั้งรอบเลยก็ได้ครับที่ปรับตัวขึ้นตอนนี้มันติดประมาณระดับ 38.2% อยู่หรือว่าเส้น200วันเนี่ยนะครับน่าเป็นแนวต้านเพราะนั้นรอย่อแล้วกันนะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็มีแบบ120 130อะนะครับเป็นเป้าด้านบน อีกตัวนึงเป็นในส่วนของตัว KBank นะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะถ้าพูดถึงแบบ ประเด็นเรื่องการจัดชั้นหนี้นะครับหรือว่าแบบ ลดภาระของการ ตั้งสำรองลงอย่างเงี้ย KBank ก็น่าจะได้ประโยชน์ที่สุดนะครับเพราะว่ามันแบบ กระทบเยอะนะครับส่วนนิมอ่ะ ได้ประโยชน์จาก BBL เพราะว่านิมมันแบบทรงตัวระดับที่แบบไม่ได้ต่ำมากนะฮะแล้วพอแบบ เหมือนแบบ ลูกหนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอย่างเงี้ย พอแบงก์ชาติช่วยมันก็จะแบบเหมือนทำให้ภาระที่แบบนำส่งเงินกองทุนของ BBL อ่ะมันลดลง ขณะที่ลูกหนี้อ่ะมันไม่มีปัญหานะครับ อันนี้จะดีต่อ BBL แต่ไอ้ KBank เนี่ยมันจะดีเรื่องของการลดการตั้งสำรองลงนะครับ ก็จะดีต่อ bottom line ด้วยเพราะนั้นถ้าดูเนี่ยประเด็น ของมาตรการแบงก์ชาติเนี่ยนะครับที่เป็นบวกก็ดูน่าจะเป็น BBL กับตัว KBank นะแต่จริงมันได้หมดแหละครับนะฮะแต่ก็ ตัวชอบเราก็ BBL อีกตัวหนึ่งก็เป็น KBank นะครับที่ผมว่าราคาหุ้นมันก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะ ครับรอซื้อก็ประมาณ115ลงไป115 110อย่างเงี้ยแล้วก็ด้านบนความจริง มันจะมีประมาณ130 140นะอัพไซด์อาจจะเยอะกว่า ตัว KBank นะนะครับก็ลองอ่อนตัวแล้วก็เป็นจุดในการโอกาสในการเข้าซื้อแล้วกันนะครับสำหรับตัวกลุ่มแบงค์ที่เรานำมาพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือที่มาของฟันหุ้นในวันนี้นะครับต่อมาตรการแบงก์ชาติก็เป็นบวกแล้วก็ จะทำให้ มีการปรับประมาณการกำไรกลุ่มแบงก์ขึ้นประมาณ 5% นะครับแต่ว่าก็ยังมีสะพายจากที่แบบถ้าตั้งสำรองมันน้อยลงเนี่ยซึ่งเรายังมองแบบระมัดระวังอยู่นะครับยังไม่ได้ปรับลดอัตราการตั้งสำรองลงนะครับถ้าลดเนี่ย การปรับประมาณการขึ้นน่ะมันก็จะมากกว่านี้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยราคาหุ้นกลุ่มแบงก์มันลงมาเยอะนะครับมูลค่าน่าสนใจแล้วผลการดำเนินงานเริ่มฟื้นตัวเพราะฉะนั้นอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อได้นะครับบทสรุปของวันนี้นะฮะก็ ถ้าเราชอบก็จะเป็น BBL นะฮะโอเคครับก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้า ด้วยรักและหวังดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ